ข้างหมดจดนะฮะ แต่ว่าค่า ใช้จ่ายต่างๆก็สูงนะฮะไส้กรองพวกนี้ก็แพงมากนะฮะ แล้วส่วนใหญ่ใช้แล้วต้องทิ้ง ไม่มีการเอามาล้างแล้วมาใช้ใหม่นะฮะพวก HEPA filter นี่ ไม่สามารถทำความสะอาดแล้วมาใช้ซ้ำได้นะฮะ และแต่ว่าเราจะกรองดีเท่าไหร่ก็ตามมันก็แก้ปัญหาพวกไวรัสพวกฝุ่นพวกอะไรได้ แต่พวกแก๊สพิษจะไม่สามารถกรองได้นะฮะนั้นถ้าเรามีปัญหาเรื่องว่ามีแก๊สบางอย่าง ที่เป็นพิษร้ายแรงแล้วเรายังบำบัดไม่ได้ วิธีหนึ่งก็ต้องกรองด้วย ตัวที่เราเป็นตัวเครื่อง ดูดซับแก๊สนะฮะที่ว่าเป็น adsorbent นะฮะอาจจะใช้ activated carbon หรือแก๊สที่มีกลิ่นเหม็นเราก็ใช้กันอยู่แล้วนะฮะในตู้เย็น บางครั้งเราก็จะมีเอาพวกนี้ไปวางในตู้เย็นนะฮะเพื่อดูดกลิ่น เหม็น ในตู้เย็นนะฮะ หรือว่าในห้องเราก็ย่อมทำได้นะฮะ แต่ว่ายังไงก็ตามสิ่งเหล่านี้มันค่อนข้างแพงทั้งในการลงทุนและ operate นะฮะเราต้องมีการทำความสะอาดบ่อยๆ ตัว adsorbent เหมือนกัน ดูดไปสักพักหนึ่งมันจะอิ่มตัวนะฮะอิ่มตัวก็ต้องมา regenerate ใหม่นะฮะถ้าเราไม่ regenerate มันก็ไม่ทำงาน วางไว้ก็ทำให้เราอุ่นใจแต่ว่าจริงๆมันหมดสมรรถภาพไปแล้วนะฮะ นั่นก็เป็นสิ่งที่ต้องดูแลให้ดีถึงจะได้ผลนะฮะ เทียนนี้ก็โดยย่อๆนะครับเกี่ยวกับพวก sick building syndrome แล้วในหัวข้อคือถ้าเรามีเวลา ก็จะพูดถึง sick house syndrome ด้วยซึ่งจะคล้ายๆกันนะฮะ และอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็น ในช่วงที่ผม จะเรียนให้ทราบก็คือเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานของพวกเทคโนโลยี อนุภาคนะฮะว่าอนุภาคต่างๆที่เราสนใจมันมีพฤติกรรมยังไง มันจะต่างกับแก๊สแก๊สส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่เรารู้แล้วก็เข้าใจง่ายนะฮะในแง่พฤติกรรม แต่พอมันมีฝุ่น หรือเป็นละอองอยู่ในแก๊สที่เราเป็นแอโรซอลนะฮะแอโรซอล ว่าพฤติกรรมจะเป็นยังไงก็เป็น เราจะต้องมีความรู้เพิ่มเติม นะฮะ ใครมี คำถามหรือมีข้อสงสัยไหมในส่วนนี้ หรือถ้าสนใจพวกอุปกรณ์ที่ใช้ในโรงงานก็ถามได้นะฮะเพียงแต่ผมอาจจะไม่ได้เตรียมมา เนื่องจาก คิดว่า ปัญหาตอนนี้ก็คือ พวกฝุ่นพวกไวรัสพวกอะไรที่เราจะต้องให้ความสำคัญนะฮะ มีอะไรไหมครับ หรือว่าเข้าใจดีแล้วนะฮะ ตามกำหนดการเดี๋ยวเราจะ พักกันประมาณ 10:30 นะครับ นั้นก็ถ้าไม่มีก็จะเข้าอีก ส่วนหนึ่งนะฮะ เอา Sick House Syndrome ไปอย่างเร็วๆแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะ พูดแนะนำเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานของตัวอนุภาค ซึ่งอันนั้นจะเป็น เนื่องจากเป็นความรู้พื้นฐานถ้าเราไม่คิดจะไปคำนวณออกแบบอะไรนะฮะเราจะรู้สึกมันน่าเบื่อครับ <laughs> ไม่รู้จะรู้ไปทำไมนะฮะ เคสนี้ก็คือในกรณีของบ้านเรือนต่างๆก็เช่นเดียวกันนะฮะ ใครที่ซื้อบ้านใหม่หรือว่าไปอยู่บ้าน ที่ ซื้อต่อมาก็ตามนะฮะเรามีการปรับปรุงแก้ไขมีอะไรนะฮะหรือบ้านบางแห่งก็ เคยมีคนที่บ้านอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็มาปรึกษานะฮะว่าบ้านเขา มีพวกเชื้อรา มีอะไรขึ้นเต็มไปหมดเลยนะฮะ เป็นบ้านที่เขา เนื่องจากมีหลายบ้านนั้นก็ไม่ได้อยู่ตลอดเวลานะฮะ อาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งก็ไปเพียงไม่กี่วัน แล้วพออยู่ริมแม่น้ำความชื้นมัน สูงด้วยนะฮะ ทำให้ ราแล้วก็มีกลิ่นเหม็นแล้วก็ เป็นปัญหาต่อสุขภาพนะฮะว่าจะกำจัดยังไงคือถ้าอยู่ทั้งวันมันมีการ เปิด ใช้งานมีการระบายอากาศต่างๆปัญหาพวกนี้ก็จะไม่รุนแรงนะฮะ ตอนนั้นคุยกันว่าเราจะ ป้องกันยังไงจะเอาที่เราเรียกเป็นพวก อะไรฮะ nanoparticle ของพวกไทเทเนียม มา ซึ่งมันจะฆ่าเชื้อต่างๆแล้วก็กำจัดแก๊สต่างๆได้ด้วยนะฮะ มาใช้จะดีไหมหรือใช้ nano silver silver ก็เป็นตัวฆ่าเชื้อได้ดีนะฮะ เป็นต้นก็ อันนั้นก็แล้วแต่นะฮะ ทีนี้อันนี้ก็เป็นการเกริ่นนะฮะว่าหลายครั้งเราจะรู้สึก นอน8ชั่วโมงพอแล้วแต่ตื่นมาก็ยังรู้สึกเหนื่อยๆนะฮะ หรือว่าเราจะง่วงนอนในตอน บ่ายนะฮะ หรือว่าหลายครั้งก็รู้สึกไม่ค่อยมีพละกำลังไม่มีกำลังวังชาเท่าไหร่นะฮะ หรือแม้กระทั่งนั่งดูโทรทัศน์อยู่ก็ รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายนักนะฮะ อันนี้สาเหตุอันหนึ่งที่เป็นไปได้นะฮะถ้าเราไม่ได้เป็น ป่วยไข้อย่างอื่นนะฮะ ก็คือ อาจจะมาจากตัวบ้านเองที่ว่าเป็น sick house syndrome นะฮะ นั้นอาการของ Sick House Syndrome ก็คล้ายๆกับ Sick Building Syndrome ซึ่งเมื่อครู่นี้ไม่ได้เข้ารายละเอียดนะฮะก็คืออาจจะมีการปวดหัวรู้สึกเวียนหัวหรือรู้สึกเหนื่อยง่ายเป็นต้นนะฮะ เนื่องจากเรามีการสัมผัสกับสารเคมีหรือสารต่างๆที่ออกมาจากตัววัสดุของอาคารนะฮะในบ้านใหม่ หรือว่าที่เราปรับปรุงนะฮะรวมทั้งมาจากเฟอร์นิเจอร์มาจาก พวกพรมพวกผ้าม่านพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเครื่องถ่ายเอกสารอะไรเป็นต้นนะฮะ ถ้าเรามีนะฮะหรือพวกเตาหุงข้าวต่างๆในบ้านก็มี ในครัว สาเหตุก็คล้ายๆกับกรณี sick building นะฮะ แต่ว่าเนื่องจากลักษณะการใช้งานหรือขนาดของอาคารจะต่างกันนั้นสาเหตุก็จะต่างกันนะฮะ ก็คือเกิดจาก allergens นะฮะ บางคนจะแพ้พวกเกสรดอกไม้นั้นถ้าช่วงฤดูใบไม้ผลิต่างๆจะแพ้กันมากนะฮะ หรือสารนั้นก็อาจจะเป็นมาจากธรรมชาติก็ได้ที่ยกตัวอย่างไปแล้วนะฮะพวกเกสรต่างๆนะฮะ หรือว่าสิ่งสกปรกจาก ร่างกายของเรานะฮะ หรือบางทีเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวอะไร ฝุ่นจากตัวสัตว์เลี้ยงก็ทำให้เกิดปัญหาได้นะฮะ แล้วถ้าบ้านเราชื้น ก็จะเกิดพวกราพวกโมพวกฟังไจต่างๆนะฮะหรือแบคทีเรียหรือไวรัสเป็นต้นนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะฮะ ที่เราจะป้องกันได้ยังไงอันนี้คือเราป้องกันพวก ราต่างๆนะฮะ โดยเฉพาะคนเรามักจะแพ้โดยที่บางครั้งเราก็ไม่รู้นะฮะ ว่าเราไปสัมผัสมันยังไงเมื่อไหร่ แต่ว่าความรู้พื้นฐานก็คือ พวก ราพวกสิ่งเหล่านี้มันจะต้อง ชอบในที่มีความชื้นสูงนะฮะหรือในที่เปียกชื้น นั้นถ้าเรากำจัดบริเวณที่เปียกชื้นได้อย่างเช่นพวกฝ้าพวก ปัญหาหนึ่งที่เจอกันบ่อยก็คือในห้องสมุดนะฮะห้องสมุดนี่พอประหยัดพลังงานแทนที่จะเปิดแอร์24 ชั่วโมงก็จะเปิดเฉพาะกลางวันเลยอย่างนี้นะฮะ พอกลางคืนปิด อากาศก็จะ ชื้นแล้วก็เกิดเป็นรา ได้นะฮะ ใน บนเพดานในฝ้าต่างๆเป็นต้นนะฮะ หรือว่าในห้องน้ำ วิธีกำจัดก็คือ เนื่องจากมันชอบความชื้นหลายครั้งก็คือเครื่องปรับอากาศ ระบบที่มันเดรนน้ำมันขังอยู่ไม่สามารถเดรนน้ำได้หรือมันรั่วนะฮะมีน้ำซึมออกมาต่างๆเราต้องแก้ไขนะฮะ หรือในพวกห้องน้ำห้องครัวต่างๆนะฮะก็ต้องมี ระบบ ventilation ที่ดีนะฮะหลายครั้งเราก็ทำกันอยู่แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศนะฮะ ตัวห้องน้ำก็เช่นเดียวกันนะฮะก็ต้องมีการระบาย แล้วก็ จะต้อง ให้มีการ ถ่ายเทอากาศที่ดีนะฮะโดยเฉพาะในบางบริเวณที่มันเป็นบริเวณอับนะฮะ